อ่ะงั้นเรียนลองดูดูในแผนที่ เรียนดูในแผนที่นิดนึงเดี๋ยวค่อยดูในแผนที่ใหญ่ๆมองเห็นไหม มองเห็น นะเรียนดูนะนิดเดียว นิดเดียวมองเห็นไหมเอ่ย อ่ะใกล้ๆนะใกล้ๆตกลงทราบหรือยังว่าแบ่งมาจากตรงไหน เออเห็นประเทศเคยเห็นประเทศอินโดนีเซียไหม เคยเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูแต่ดูตรงนี้ให้เข้าใจก่อนว่ามันก็ไม่เล็กจนเกินไปหรอกนะเนี่ยดู นี่ นะเห็นหรือยังตรงกลางสีน้ำตาลน่าจะเป็นอะไร เป็นภูเขาที่สูง เห็นเมืองอยู่ริมทะเลไหมชื่อเมืองอะไรตัวใหญ่ๆสีดำๆเมือง อ่าเมืองลิดีนะเมืองลิดีเป็นเมืองหลวงอันนี้เนี่ยหลายประเทศพยายามที่จะ คือคือลักษณะของคนที่อยู่ในหมู่เกาะเนี่ยมันมีอยู่เป็นจำนวนมากแล้วมีหลายพวกหลายพ้องเพราะนั้นหลายกลุ่มหลายก้อนที่พยายามที่จะเหมือนจะเป็นเอกราชของตัวเองขึ้นมาอันนี้ก็จะรวมไปถึงกลุ่มติมอร์ที่อยู่เนี่ย ประเทศเนี้ยก็สามารถที่จะเป็นเอกราชขึ้นมาได้นะก็มีหลายประเทศที่จะเลียนแบบนะคะที่เป็นเอกราช ออกจากอินโดนีเซียได้เมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เกิดยัง เกิดได้กี่วัน ฮะ เขาเพิ่งเป็นเอกราชเมื่อเอาวันที่ไหมสามสิบสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะ เออ เพราะนั้น บางคนยังไม่เกิดใช่ไหม อ่าบางคนยังไม่เกิด ตกลงกี่ปีมาแล้ว สิบสองปีรู้อย่างนี้ไปเกิดที่ที่ติมอร์ก็ดีนะเออจะไปเป็นหมู่เกาะไปขายข้าวโพดปิ้งอยู่นู่น นะเออเพราะฉะนั้นนี่เออเขา กี่ปีสิบเท่าไหร่แล้ว สิบสองปีนะสิบสองปีเอาละยังไม่สายเกินไปที่นักเรียนจะไปช่วยเยียวยาไปช่วยเขานะบริจาคก็ได้นะอันนี้คือประเทศติมอร์อ้าวต่อไป เอาลองดูลองดูว่าขณะนี้มีเนื้อที่เท่าไหร่เอาลองดูในแผนที่ ดูในแผนที่เอเชียบ้าง อ่าไปในสไลด์นะ ไปในสไลด์ เห็นหรือยังติมอร์อยู่ไหน เห็นไหม อยู่ข้างล่างเห็นไหม เอ่อข้างล่างสีเหลืองสีเหลืองทั้งหมดข้างล่างน่ะเป็นประเทศอะไรนะคะ อินโดนีเซีย อินโดนีเซียแล้วมันเป็นหมู่เกาะเยอะแยะมากมายถูกหรือเปล่าติมอร์นะอยู่ตรงปลายแหลมนิดนึงนะยังพยายามที่จะเป็นเอกราชแล้วสำเร็จไหม เออสำเร็จอ่าตรงนั้นนะอันนั้นคือติมอร์ยังแบ่งครึ่งกันนะครึ่งหนึ่งยังเป็นของใครอยู่ ของสีเหลืองเห็นไหมมันมีครึ่งเดียวสีเหลืองก็ยังเป็นอินโดนีเซียอยู่นะอินโดนีเซียอยู่เพราะฉะนั้นคุณครูก็กลัวว่า โลกมันเปลี่ยนแปลงเยอะติมอร์จะหายไปอีกในจากแผนที่ นะเอาช่วยกันดูหน่อยเอามีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณตอนนี้หนึ่งล้าน หนึ่งล้านคน เล็กนิดเดียว อยู่เล็กๆแหละดี อยู่บ้านเล็กแล้วอยู่สบาย
อบอุ่น
อบอุ่นใช่ไหม อยู่บ้านหลังใหญ่วุ่นวายเยอะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นใช่เปล่า ดีไม่ดี ดีถ้าเราอยู่บ้านเล็กแล้วเราสบายเราอยู่บ้านเล็กดีกว่าไหม
กว่า
ดีกว่า อืมถ้าอยู่บ้านหลังใหญ่ๆแล้วมันวุ่นวายไม่มีความสุขอยากอยู่ไหม
ไม่อยู่
เออไม่อยู่เนี่ยชาวติมอร์เขาก็เหมือนกันเขาก็บอกว่าอยากอยู่แบบ
เยี่ยม
เออเล็กๆเงียบเหงาแบบนี้แหละอยู่สบายเดี๋ยวจะไปรวมกับอินโดนีเซียใหญ่โตน่ะตามเขาก็ไม่ทันอ้าวเมืองหลวงชื่อเมือง เมือง อ่าดิลี ทำไมคะ ไม่รู้จักอะสิต้องรู้จักไง ตอนนี้เขากำลังมีความพยายามที่จะให้ ติมอร์เป็นสมาชิกของอาเซียนนะ ก็ต้องมีต้องมีประเทศที่สนับสนุน นะต้องสนับสนุน ที่จะเป็นสมาชิกของอาเซียนได้ นะ ต้องมีคนรับรองต้องมีประเทศรับรอง ถึงจะมารวมกันได้ อ่าต่อไปต่อไป การปกครองแบบสาธารณรัฐ นะการปกครองแบบสาธารณรัฐ การปกครองแบบสาธารณรัฐ อ่า อ่าต่อไป ต่อไปประธานาธิบดี ประธานาธิบดีชื่อ นาย อะไรนะ ชูเซลามุสออสตา โอ้ ชื่อเพราะชื่อเพราะ อ่าต่อไป ต่อไปมีนายกรัฐมนตรีด้วย เด็กๆอาจจะเคยได้ยินบ้าง อ่าคุสเมาเคยได้ยินไหม เคยไหม เออเวลาเวลาเขาเขาเขามีเขามีการแต่งกายแบบพื้นเมืองด้วยนะเพราะว่าเขาเป็นพวกกลุ่มหมู่เกาะใช่ไหมเป็นหมู่เกาะเป็นชนเผ่า นะเขาจะมีเขาจะมีการแต่งกายแบบพื้นเมืองด้วย สีสันงดงาม
กุสมา
อุสเมา อ่าภาษาที่ใช้น่าจะใช้ภาษาอะไร ภาษาติมอร์ เออภาษาติมอร์เขาเรียกภาษาอะไร
เวียดนาม เอ้ยภาษาฟิลิปปินส์
ไม่ไม่ไม่เขาใช้
อินโดนีเซีย
อ่าเขาใช้ภาษาโปรตุเกสภาษาเตตุม นะภาษาเตตุม อืม ภาษาของเขาเองแล้วก็ภาษาโปรตุเกส อ่าผู้คนมีประมาณเท่าไหร่
หนึ่งล้าน
ประมาณประมาณ กี่คน
หนึ่งล้านคน
ประมาณหนึ่งล้านคนประชากรมีประมาณหนึ่งล้านคนแล้วก็เป็นชาวพื้นเมืองที่เป็นชาวมาเล แล้วก็ชาวอินโดนีเซีย นะอินโดนีเซียก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่า มันเป็นแบบชนพื้นเมืองที่มีอยู่ในหมู่เกาะนั้นนะคะ ที่มีประเพณีประเพณีวัฒนธรรมคล้ายคลึงกัน เอาศาสนานับถือศาสนาอะไรเอ่ย
อินโดนีเซียใช่ไหม
ศาสนาอะไร ฮะ ศาสนา ฮะ อ่าศาสนา คริสต์อ่าศาสนาคริสต์
เตตุมกับ
ภาษาคริสต์เอ็นศาสนาคริสต์มีอิสลามนิดหน่อยมีฮินดูหน่อยหนึ่งมีพุทธอีกนิดนึง นะแต่คริสต์นะเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลย เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วภาษาที่ใช้เขาก็ใช้หลายภาษาเหมือนกันแหละแต่ว่าที่เป็นภาษาราชการก็คือภาษาโปรตุเกสแล้วก็ภาษาเตตุมสกุลเงินสกุลเงินใช้เงินอะไร ใช้เงินอะไร เป็นหลัก ใช้เงิน ดอลลาร์สหรัฐ เงินไทยอย่าไปใช้ใช้ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนเป็นดอลลาร์สหรัฐนะเพราะนั้นเออลูกหินคิดจะไปเที่ยวนะหมดสิทธิ์แล้ว มีเงินหรือเปล่า มีไหม ดอลลาร์ออสเตรเลียก็ได้รับเพราะอยู่ใกล้ออสเตรเลียหรือรูเปียของอินโดนีเซียก็เอานะแต่ที่ชอบคืออะไร ดอลลาร์สหรัฐนะดอลลาร์สหรัฐ ตกลงไม่ไปแล้วใช่ไหม อ้าวเศรษฐกิจที่สำคัญมีอะไรมีอะไรดู เขามีอะไร เขามีดีอะไร เขามีน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ เขารวยก็ตรงนี้แหละ นะ ทำไมถึงได้แข่งแย่งกันก็เพราะอย่างนี้แหละ เพราะตรงนี้มีน้ำมัน มีน้ำมันเป็นพืชที่สำคัญเอ้ยเป็นสิ่งที่สำคัญ มีสัตว์น้ำขายไหมเนี่ย มีไหมมีมีนะมีมีน้ำมันมีก๊าซธรรมชาติเอาพืชล่ะพืชน่าจะเป็นอะไรคะพืช ฮะ โอ้พื้นที่นิดเดียวปลูกข้าวก็หมดเลย ทำอะไร เขามีอะไร เอ่อคนที่มีสีสันขนาดนั้นต้องปลูกอะไร ฮะชนพื้นเมืองปลูกอะไร ปลูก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  ปลูกอะไร โอ้มะเขือเทศที่ไหนล่ะ กาแฟอันนั้นนะกาแฟ รู้จักลูกกาแฟไหม นั่นแหละลูกกาแฟ กาแฟ อืมกาแฟมีกาแฟ มีมะพร้าว มีโกโก้มีข้าวโพดเมื่อกี้เนี้ย เออมีโกโก้ด้วยอยากไปใช่ไหม อ่าอยากไปอยากไปกินโกโก้ เห็นแก่โกโก้ก็เลยต้องนั่งไปหรือพายเรือไปดี หืม นั่งไป นะอันนี้อันนี้มันเป็นข้อมูล ข้อมูลพื้นฐานเอาเรียบร้อยหรือยัง นะมันเป็นข้อมูลพื้นฐานนักเรียนต้องต้องลองกลับไปทบทวนนิดหนึ่งในเรื่องของให้นักเรียนเปรียบเทียบอะค่ะเวลาเวลาเราดูประเทศต่างๆในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยให้เรามาเปรียบเทียบว่าแต่ละประเทศมีพื้นที่เนี่ยประมาณเท่าไหร่แต่อันนั้นเรามองแผนที่เราก็จะพอจะรู้ใช่ไหมคะแต่เราต้องดูว่าประเทศต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยนับถือศาสนาอะไรบ้าง คือจุดเด่นๆของประเทศเข้าใจไหมเอ่ย นะเอ่อไม่ได้หมายความว่าให้เด็กๆเนี่ยจำหมดทุกอย่างเลยแต่ให้อ่านโดยรวมแล้วก็บอกว่าอย่างประเทศติมอร์เนี่ยมีอะไรเด่นมีอะไรดีจุดที่สำคัญของเขาคืออะไรหรือประเทศเวียดนาม นะประเทศเวียดนาม มีมีลักษณะของภูมิประเทศภูมิอากาศเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องคนที่นับถือศาสนาอิสลามนักเรียนจะต้องนึกถึงประเทศอะไร ฮะในในแถบนี้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มาเลเซียและอินโดนีเซียใช่หรือเปล่า ถ้าคนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งๆในแถบนี้ต้องน่าจะเป็นประเทศอะไร หืม ประเทศอะไร ฟิลิปปินส์ใช่ไหมฟิลิปปินส์แล้วใครพูดภาษาฝรั่งเศสเก่งล่ะ อ่าอ่าเวียดนามใครรักชาติใครเป็นอะไรเขาเรียกอะไร เออ ประเทศอะไรที่เป็นเอกราช โดดเด่นอยู่ก็คือประเทศไทยคือต้องมองภาพรวมของในภูมิภาคนี้ให้ออกว่ามีความสำคัญมีความเด่นตรงไหนบ้างแล้วเราก็จะมาถึงในเรื่องของประชาคมอาเซียนนะที่เราจะเรียนกัน นะทีนี้ก็ฝากเด็กๆไว้ด้วยในเรื่องของการทำรายงานของคุณครูเนี่ยก็มีมาส่งอยู่เรื่อยๆแต่ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดยังไม่ได้เอามา อะไรนะโชว์โฉมออกอากาศให้ดูสักครั้งหนึ่งว่าของใครทำประเทศอะไรบ้างนะก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็เราก็จะได้มานำเสนอกันนักเรียนก็จะได้เข้าใจในเรื่องของประเทศต่างๆมากยิ่งขึ้นเอาละวันนี้ หมดเวลาก็สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ